ข่าวด่วนครับทุกคน บอสโจโดนมองชุบมือเปิบสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ล่าสุดวันนี้นะครับเราจะได้เห็นว่าทางบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหัวเรือใหญ่ ได้ออกมาไลฟ์สดครับผ่านช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับบอสโจเนี่ยก็เท้าความให้พวกเราได้ฟังครับทุกคนเนาะตั้งแต่เริ่มนะครับก่อตั้งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยก็ว่าได้ แล้วก็วันนี้นะครับใครที่ได้ดูบอสโจไลฟ์สดแล้วรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับซึ่งบอสโจนะครับในช่วงตลอดระยะที่ผ่านมาต้องบอกว่าบอสโจเนี่ยเคยนะครับไปเขาเรียกว่าอะไรไปหาประสบการณ์ไปตามหาความฝันที่ต่างประเทศด้วยครับเหมือนกับว่าสะสมชั่วโมงบินของตัวเองสะสมความสามารถในการบริหารงานมาเรื่อยๆครับจนกระทั่งตัวเองเนี่ยเก็บเงินได้หนึ่งก้อนนะครับบอสโจก็ได้เล่าให้เราฟังนะครับว่าหลายๆเรื่องที่ผ่านมาแล้วก็โดนคอมเมนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยตอนที่บอสโจเนี่ยได้กลับมาบริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเนาะซึ่งเจอคอมเมนต์เจอคอรหาต่างๆครับบ้างก็บอกว่าบอสโจเนี่ยมาชุบมือเปิบวงนะครับมาอาจจะมาทำให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยนะครับเสื่อมเสียมาทำให้แบบว่าวงเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรไปต่อไม่ได้หรือเปล่านะครับทุกคนเนาะซึ่งเจอหลายคอรหาบางมากๆแล้วก็บอสโจเนี่ยก็เก็บไว้ในใจตลอดครับเป็นคนที่เก็บความรู้สึกอยู่นั่นเองสำหรับบอสโจเนาะต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างนะครับเป็นผู้บริหารตัวอย่างนะครับที่ตอนนี้ถือว่าโด่งดังมากๆสำหรับบอสโจครับและบอสโจก็ถือได้ว่า คืออ่าอึ้งเหมือนกันว่าทำไมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาไกลได้ขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าก่อนที่น้องอุ๋งอิ๋งจะเข้ามานะครับน้องอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะเข้ามาในวงซึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยโด่งดังมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่บอสโจเนี่ยเริ่มเข้ามาบริหารวงนะครับโด่งดังมาเรื่อยๆจากการทำ YouTube จากการทำออนไลน์ต่างๆบอสโจทำคอนเทนต์มาเยอะมากๆทุกคนถ้าใครได้ติดตามเนาะจะเห็นได้ว่าบอสโจเนี่ยทำมาตั้งแต่พ่อแหลมคือก่อนพ่อแหลมอีกนะครับทำมาเยอะมากๆเกี่ยวกับคอนเทนต์ต่างๆแล้วบอสโจเนี่ยเริ่มนะครับเริ่มเขาเรียกว่าอะไรเริ่มแบบสะสม เอฟ ซี มาเรื่อยๆทางช่อง YouTube นะครับจนกระทั่งหนึ่งล้านแตกบอสโจเนี่ยจัดงานฉลองบนเวทีเลยบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงจนวงอื่นเนี่ยงงว่าบอสโจทำอะไรนะครับจนตอนนี้แหละครับทุกคนมันเห็นผลแล้วมันสำเร็จผลแล้วจากการสะสมนะครับฐาน เอฟ ซี แฟนคลับมาเรื่อยๆจนตอนนี้สาวน้อยเพชรแพงกลายมาเป็นหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วและจะบอกได้ว่าบอสโจเปรียบเทียบให้เราฟังนะว่าเมื่อก่อน นะครับถ้าถ้าเปรียบเทียบกับประชุมอาเซียนหรือว่าอะไรเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็คือวงเล็กๆวงท้ายสุดเลยก็ว่าได้นะครับมีอยู่ร้อยวงเนี่ยสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ประมาณอันดับท้ายๆสุดเลยเวลาเข้าไปประชุมนะครับก็จะหมายถึงว่าต้องก้มไปแบบอายๆไปครับทุกคนณตอนนั้นนะครับทุกคนยังแบบว่าอยู่อันดับท้ายๆไม่ได้แบบว่ามาอยู่อันดับหนึ่งหรือว่าไม่ได้โด่งดังขนาดนี้นะครับต้องบอกว่าบอสโจก็สะสมประสบการณ์นะครับสะสม เอฟ ซี แฟนคลับและบอสโจก็ได้บอกไว้ว่า บนช่อง YouTube วันนี้ที่ไลฟ์สดนะว่าจะไม่ลืมนะครับยกไว้เหนือหัวเลยสำหรับพระคุณของ เอฟ ซี แฟนคลับที่ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาจนถึงทุกวันนี้และอุ้มอิ้มข่าวกระแสเชื่อ นะครับเชื่อมากๆกับแฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงว่าเขามหาศาลจริงๆและเขาเหนียวแน่นมากจริงๆ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งที่เพิ่มมาเพิ่มพูนมาให้กับพ่อโจเนี่ยมันมหาศาลมากจริงๆต้องบอกว่า สาวน้อยเพชรแพงเขามีฐานแฟนคลับอยู่แล้วหลายล้านคนมากๆบนช่อง YouTube นะครับแล้วก็สนับสนุน support กันมาตลอดนะครับแล้วต้องบอกว่าเป็น เป็นหมอลำอันดับต้นๆเลยที่บอสโจสร้างมานะครับแต่พอต้องบอกว่าแต่พอมามีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพิ่มเข้ามาอีกครับทุกคน เอฟ ซี แฟนคลับทั่วประเทศที่ ไม่เคยฟังหมอลำก็กลับกลายเป็นมาฟังหมอลำ จากที่ไม่เคยดูหมอลำมาก่อนก็มารู้จักหมอลำเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมี เอฟ ซี สองกลุ่มแล้วก็มารวมตัวกันครับกลายเป็นทำให้เป็นพลังมหาศาลมากยิ่งขึ้นจากที่มีแฟนคลับอยู่แล้วมีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งที่ไม่เคยดูหมอลำมาดูหมอลำอีกกลายเป็นมหาชนขึ้นไปอีกครับจนทำให้หนึ่งได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนขึ้นมาได้เป็นหมอลำที่มีคิวงานสูงที่สุดนะครับเป็นอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ได้ไปแบบหลายรายการมากๆในช่วงที่ผ่านมาถือได้ว่าบอสโจทำคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์คนดูแล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคมากๆแล้วก็ต้องบอกได้ว่าเป็นหมอลำวงเดียวที่ นะครับเขาเรียกว่าอะไรเป็นวงเดียวที่ถ่าย YouTube ตลอดเวลานะครับซึ่งหลายคนก็งงในช่วงแรกๆหลายวงงงว่าบอสโจเนี่ยทำอะไรอยู่ทำอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้หลายคนก็คงเข้าใจแล้วว่าทำไมบอสโจถึงทำแบบนี้นั่นเองครับทุกคนเนาะก็ต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารที่ เก่งแล้วก็โดดเด่นมากๆสำหรับบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนแล้วก็ไม่ว่าบอสโจจะเจอปัญหาอะไรนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็คอย support คอยอยู่ข้างๆคอยเป็นกำลังใจให้บอสโจเสมอมานั่นเองครับทุกคนเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารหนุ่มไฟแรงแซงโค้งจริงๆสำหรับบอสโจนะครับแล้วก็บวกด้วยมาเจอลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็หลายคนก็ตั้งฉายาให้ไปแล้วว่าเป็นพ่อลูกคู่บุญนั่นเองนะครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ครับบอสโจกับลูกสาวเนี่ยนะครับทุกคนได้มีการแบบว่ามีคิวไลฟ์สดกับครูเบียร์แล้วก็ครูดีเงินอีกเช่นเคยนะครับวันนี้หลังฮ้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ต้องบอกได้ว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยปักหมุดรอนะครับปักหมุดรอแล้วนะครับซึ่งต้องบอกทุกคนอย่างนี้ว่า บางคนมาคอมเมนต์บอกว่าอยากให้น้องไลฟ์อย่างอื่นแล้วต้องบอกได้ว่าคือผลิตภัณฑ์เนาะของแต่ละคนที่ไลฟ์เนี่ยอ่า เอฟ ซี แฟนคลับเขาก็เรียกได้ว่าซื้อไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วการซื้อซ้ำมันอาจจะน้อยลงนะครับอ่าหลายคนก็บอกว่าอยากให้น้องไลฟ์เป็นของ คนอื่นแล้ว อยากให้น้องไลฟ์เพจอื่นแล้วนี่ครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็มีหลายคิวเนาะที่จองคิวเข้ามาไม่ว่าจะเป็นพี่เชียร์ที่ทำพรพี่ตั๊กนู่นนี่นั่นนะครับเยอะมากๆตอนนี้นะครับก็เรียกได้ว่าอุ๋งอิงเนี่ยจะพาพ่อรวยจริงๆนะทุกคนเนาะเชื่อคำนี้น้องหรือยังน้องบอกว่าหน้าแบ้ๆแบบนี้แหละจะพาพ่อโจรวยนะแล้วน้องก็ทำได้จริงๆนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้คืองานรุมมากแล้วก็ล่าสุดบอสโจก็ได้เผยนะว่าเดี๋ยวก็จะได้ไปรายการหมอลำไอดอลเดี๋ยวก็จะได้ไปรายการต่างๆแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีไปขึ้นเวทีรัตนศิลป์อินตาไทยราบอีกซึ่งเป็นงานอ่าอีสานเฟสติวัลเป็นงานหมอลำครบรอบหกสิบปีนะครับซึ่งมีหลายเวทีเนาะที่ไปร่วมกันในวันพรุ่งนี้ใครที่ไปขอนแก่นนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้ทุกคนงานพรุ่งนี้เป็นงานฟรีแน่นอนใช่ไหม พรุ่งงานพรุ่งนี้เป็นงานฟรีหรือเก็บบัตรครับทุกคนอันนี้ อุ้มอิมข่าวกระแสก็ ไม่ทราบเช่นเดียวกันนะอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับทุกคนอ่ะสำหรับเรื่องราวนี้วันนี้บอสโจนะครับ ไลฟ์สดทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาหน่อยร่ายยาวมาเลยก็ได้นะจากความอยากฟังความรู้สึกของ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงจริงๆที่เขาติดตามมานานมากๆเนี่ยอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองถือว่าเป็น เอฟ ซี ในช่วงที่อุ๋งอิงเข้ามาก็แล้วกันทุกคนและเป็น เอฟ ซี อยู่แล้วหลายปีแล้วแหละคือตั้งแต่ทำรถแห่แล้วนะครับแล้วก็บอสโจเนี่ยมีการทำวงมาเรื่อยๆเนาะแล้วก็ทำรถแห่เราก็เลยติดตามมาจากช่วงโควิดคือไม่ได้แบบยาวนานเหมือนบางคนบางคนคือติดตามมายาวนานมากๆนะครับทุกคนก็เล่ามาหน่อยมีความรู้สึกยังไงบ้างกับบอสโจนะครับก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความรู้สึกยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้อุ้มอิ่มได้นะครับในทุกๆช่องทางแล้วก็ฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากๆเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับเป็นห่วงทุกคนนะครับ